อืม
สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook ชาว Twitter และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่จันทบุรีเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ก็เป็นมื้อเย็นสำหรับเราค่ะที่มาชวนชิมนะคะพอดีว่าพี่ตีมาพามาชวนชิมร้านดังของเมืองจันทบุรีนะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านพื้นบ้าน เพราะว่ามาจันทบุรีเนี่ยมาก็ต้องชิมนะคะ ก็มาร้านที่ร้านครัวลุงเชยครัวลุงเชยนะคะ
ครัวลุงเชย
อันนี้เพื่อนร่วมทีมของเราคือพี่ตีสวัสดีค่ะ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ แล้วก็มากับน้องอาริยานะคะ เจอกันอีกคลิปหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณน้องอาริยาช่วยแนะนำอาหารให้หน่อยนะคะ
เมนูที่แนะนำวันนี้ของเรานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ หมูชมวงค่ะ
คือหมูชมวงเนี่ยกินที่ไหนก็อ่ะตักออกมาตักออกมา
ไม่อร่อยเท่าจันทบุรีนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พอดกล้องดีกว่า เออ อ่ะนี่ค่ะหมูชมวงเขาบอกว่าเลอ
นี่ค่ะ ควันหอมกรุ่น
เลอค่ามากๆกินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าจันทบุรีกับระยองนะคะ
ชี request เลยค่ะ
เลอค่ามาก
และเมนู
และอันนี้คืออันนี้คือ
ฉู่ฉี่ปลาหมอ
ชูชีปลาหมอ
ซูชิปลาหมอ
ค่ะ นี่ดูตัวปลาหมอดู
หาทานยากมาก
อ่าอืมน่าทานมาก
แสดงว่าปลาสลิด
อันนี้คือ
อันนี้ request เองค่ะ ปลา
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนทอด
ปลาเนื้ออ่อนทอด
ทอดกระเทียม
กระเทียม
กระเทียมค่ะ หากินยากมาก
อันนี้ อันนี้พี่ตีบอกว่าอร่อยมาก คือเป็นแกงคั่วหอยขมใบชะพู
แกงคั่วหอยขมใบชะพู
แล้วก็
แล้วตามด้วย
อันนี้คืออะไรครับพี่ตี
เนี่ย
สตอผัดกะปิอร่อยอย่างแรง
อ๋อนี่เป็นสตอผัดกะปิ อันนี้คือสตอผัดกะปิ
อืมอืมอืมอื
อืมแปลกดีสตอผัดกะปินะคะ
ม ไม่เคยไม่เคยทานเหรอฮะต้องทาน
อืม ไม่เคยค่ะ
ต้องลองรสชาติจะกลมกล่อม
ค่ะ ได้ลองแรกที่จะชิมเลยนะ ก็อยากจะชิมนี้ ปลาหมอเนื้ออ่อนเนาะ ชอบมากคือฉู่ฉี่เพราะว่าจะบอกตรงว่าคนที่จะกินทำฉู่ฉี่เนี่ยทำอร่อยเนี่ยหายากมาก ฟังดูจากชื่อแล้วหาร้านที่ทำยากมาก ตัวใหญ่มากปลาหมอนะซูชินะคะ
เออก็มีแนะนำอาหารเออ
ชิมอ่าแบบชิมหอมปากหอมคอเนาะ อ่ะดูนะคะ อืม
อืมน้องป๊อป ขอโทษค่ะอ๋อเป็นไงฮะ
ค่ะค่ะ น้ำฉู่ฉี่คือแบบว่า
ร้านน้ำฉู่ฉี่ร้านน้ำฉู่ฉี่อ่ะนิดนึงค่ะว่าให้คะแนนให้คะแนน
อร่อยละมุนมาก
เป็นไงคะน้องป๊อปถ้าไม่มาพลาดร้านนี้
อืม
อร่อยมาก
พี่ตีร้านร้านนี้อยู่ตรงไหนครับพี่ตี
ร้านนี้จะอยู่อ่าเขาเรียกว่าศูนย์การค้า เจ พี ไรวาค่ะก่อนถึงโรงแรมอีสเทิร์น search ดูค่ะครัวลุงเชย อร่อยมากค่ะหาไม่ยากค่ะ
หาไม่ยากเนาะอร่อย เป็นอาหารพื้นเมืองของเราเองนะคะอืมแล้วก็ สิ่งที่ต้องชิมคือ หมูต้มใบชะมวงนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารพื้นเมืองของภาคตะวันออก เขาบอกว่าของจันทบุรีด้วยเลยแหละ
ของจันทบุรี
อืม คล้ายๆถ้าเป็นเมืองเหนือก็จะเป็นแกงฮังเลนะคล้ายๆกัน
ชอบอันไหนเดี๋ยวราคาหน้าไปจะเอาไปฝากจริงๆอร่อย
อืม ฉ่ำบุญมาก
อร่อยหมดเลยใช่ไหม
อร่อยเลย
ขอแนะนำอีกอย่างนะคะแกงคั่วไข่ขมไผ่ชะพูค่ะขอบอกที่ลองชิมไปแล้วว่าเทพมาก แกงแตกมันเวอร์
เป็นดาวมาก
อืม
แล้วเป็นดาว
กลมกล่อม เผ็ดพอดีหวานพอดี กะทิแตกมันละมุนเวอร์ อืมเนื้ออ่อนค่ะปลามันเนื้ออ่อนเนี่ยมันจะตัวเล็กขนาดแค่นี้เหรอคะพี่
หากินยาก
อ่ะมันจะกินได้ทั้งตัว ก้างเกิ้งจะกรอบแต่เราต้องจิ้มพริกเกลือนี่จะฉ่ำมากก่อนแนะนำ
อืม
อืม
อืม เสียงดังมากไม่ได้นะคะเพราะว่าร้านนี้ค่อนข้างจะไปเวท แต่แตกตื่น อืม
เป็นไงบ้างคะ
โอเค
พูดค่ะเออจิ้มน้ำจิ้มแล้วจะ
ยังเข้าปากยังคะคือเนี่ย
เข้าแล้วค่ะ
เข้าแล้วค่ะ เข้าแล้ว
เห็นปากอ้นชอบแซวค่ะ <laughs>
ก็ต้องขอขอตัวกินก่อนนะคะแต่บอกเขาบอกว่าก่อนจะกินเนี่ย เมนูที่ชอบที่สุดคือนี่เลย ปลาหมอฉู่ฉี่นะคะปกติมันจะเป็นปลาเนื้ออ่อนใช่ไหมคะแต่ทางร้านเขาบอกว่า <coughs> ปลาหมอเนี่ยอร่อยกว่าเขาบอกว่าอร่อยมากเขาบอกชอบเลย
มันมันนะมันมันมัน
มันมันมันเป็นตัวใหญ่ปลาหมอเนี่ยก้างมันเยอะจริงแต่ถ้าคนกินเป็นเนี่ยระวังหน่อยเขาบอกว่าเนื้อมันนุ่มมันอร่อยนะคะก็ เดี๋ยวเราปิดคลิปไปก่อนก็ต้องขอบคุณพี่ตีมากนะคะ
ด้วยความยินดีค่ะจันทบุรียินดีต้อนรับสุขทุกวันที่จันทบุรีนะคะ
เนาะ มีมีอะไรจะฝากถึงใครไหมคะ
อ๋อฝากถึงเพื่อนค่ะตัวดำๆอะค่ะตามหามานานชื่ออังค่ะอัง
อืม
ช่วงก่อนเห็นอยู่ไซมอนแล้วตอนหลังเขาบอกว่าอังที่สวยๆตัวดำๆเนี่ยค่ะย้ายไม่อยู่ไซมอนแล้วคิดถึงนะคะแต่อย่ามาจันนะคะไม่ต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ